ผมจบโททางด้านกฎหมายอีคอมเมิร์ซมา
อืม
นักทำโทฮะ
นี่คุณบวชกี่พรรษาเนี่ย
ผมบวช10 พรรษาฮะแล้วก็โดนจับสึกเมื่อ 2535
คุณโดนจับสึกนี่เพราะอะไรฮะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตวันนั้นตื่นสายก็เลยว่าเอ๊ะพระมัน 7:30แล้วตายหาแล้วก็ล้างหน้าห่มจีวรเสร็จปุ๊บคว้ามอเตอร์ไซค์ในก้นกุฏิแล้วก็ขี่ขับไปบิณฑบาตครับ
คนเลยโดนจับสึกเลย
เขาโดนจับตั้งแต่หน้าวัดแล้วก็ไปจับได้ในกลาง
คุณจะไปจับวัดคุณผมจำได้นะวัดเนี้ย
วัดไหนครับ
คุณโดนจับสึกเพราะอะไรคุณขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาต
ถูกต้องครับ
แต่เจ้าอาวาสขี่ chopper นี่ฮะ
โอ้เจ้าวาดสึกก่อนผมอีกครับไอ้ผมสึกที่หลังนะครับเอาละ
อ๋อถือว่าผิดหลักธรรมไม่ได้
ถูกต้องแล้วผมขอพูดตรงนี้ดีกว่านะครับ
ครับผม
การที่น้องเขาจะไปทาที่ดากนี่นะครับแก้มดากทั้งสองข้างหรือว่าใน
ครับ เปลี่ยน เป็นคำว่าแก้มก้นเนี่ยแก้มก้น
ก้นนะครับแต่ภาษาบ้านผมเรียกดากนะฮะ
ครับผม ครับ
ผมอยู่ยโสธรนะฮะ
อ๋อแต่ว่าเราออกสื่อเนี่ยก็ต้องเรียกว่าก้น
บ้านเกิด ถูกต้องครับท่าน
หรือเรียกว่าตูดได้
น้อยนานี้บักเขียบพุทราบักทันสับปะรดบักนัด
อ่า
แล้วก็แอปเปิลเนี่ยแถวบ้านผมยังไม่มีกลิ่น
แล้วตะขบแล้วตะขบเรียกอะไร
ตะขบนี่ก็คือทับศัพท์ครับตะขบ ครับ
อ๋อครับผม
ตะขบทับศัพท์แล้วก็คุณพ่อเนี่ยบ้านผมก็จะเรียก
เพราะ
อีพอ
คุณแม่
อีแม่น้องสาวเนี่ย
น้องสาวคือ
อีลา
เมีย
อีเฮีย ก็คือ
อ้าวทำไมไม่เรียกอีเมียอีเมียไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมเมียอยู่บ้านมันด่าผมทุกวันให้โอกาสให้ผมด่าออกอากาศคุณบ้างครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง Rightcomedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ bye.